สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพาตามแนวทางของน้องข้าวปุ้นนะครับ ในคลิปก่อนเพิ่นให้ 271 นะครับ รู้สึกว่าจะเลขออก 3 โตโตดนะครับ เป็น 217 หรือจังใดนี่แหละครับ แต่ว่าเลขเพิ่นกะถือว่าเข้า 3 โตพวกฮานอยดีนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน อาจจะเข้าฮานอย หรืออาจจะเข้าลาวเพื่อนบ้านมื้อแลงก็ได้ ลองไปติดตามกันครับ จ้าน้องข้าวปุ้น
สวัสดีจ้า
เอา มื้อนี้ก็มาตามแนวทางน้องข้าวปุ้นอีกแล้วเด้อนะครับ ได้ยินข่าวว่าฝันดีก็เลยอยากมาบอกว่าซั่น น้องข้าวปุ้น ฝันบ่ ฝันมื้อใด
ฝันมื้อนี้
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
แม่น
ล่าสุดเลยบ่
ล่าสุดเลย ฝันร้ายมากเลย
ฝันร้าย เอาลองมาสู้
ฮะ
เดี๋ยวฝันร้าย ฝันน้องเล่าฟังดู
ฮะ
เล่าให้ฟังดู ฝันไหนก็ว่าฝันร้าย
อ๋อ หล้าได้ หล้าฝันว่าเฮียหมูนกับหล้าแม่นบ่ กับป้ายมอะ ไปอันนั้นแหม เขาเอิ้นว่า
เป็นเทียน
เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ว่าจำบ่ได้แหม
เฮ็ดหยัง
มันเป็นอันใหญ่ๆ แหม มันเป็นอันใหญ่ๆ อันนั้นแหม
อยู่ไส อยู่วัดหรืออยู่ไส
อยู่วัด บ่แม่นโบสถ์
ปุ้นแม่นเอาขี้ดินมาปั้นบ่
เจดีย์แหลมๆ สิวะ
เออ เจดีย์
แหลมๆ สิ
แม่น หล้ากับตายมมันเป็นมืดๆ เหมือนฝนสิตก หล้าไปประมาณตี 2 บัดนี้หล้าเลยไปเห็นคนล้อมเจดีย์ บัดนี้หล้าเลย มันเป็นเจดีย์ใหญ่ๆ แม่นบ่หล้าเลยเห็นเลข
เออ เอา เห็นอีหลีเนี่ย เอา
เห็นเลขมันเป็นตัวจางๆ แหมเลย
เจ้
มันเป็น 672
เห็นเลขอยู่ที่เจดีย์
แม่น มันอยู่หม่องข้าง มันอยู่หม่องตรงกลาง
เจ้
แม่น แล้วทีนี้หล้ากับตายมเลยย่างไปเบิ่ง มันเลยมีคนฆ่ากันอยู่หม่องหน้าเจดีย์
เจ้
แม่น โอ้ ขิว ละขิว
เอา
ขิวยังหอมสิตาย
เออ เออ
หอมสิตาย
โอ้ ตัวเลขอยู่เจดีย์เลยบ่
แม่น หม่องตรงกลางเจดีย์
ตรงกลางเจดีย์เลยเห็นบ่
แม่น
เป็นใหญ่ๆ แล้วก็แหลมๆ เป็นสินวะ แต่ว่าคนฆ่ากันอยู่หั่น
แม่น
เป็นผู้ชายแม่ญิง
ผู้ชายกับแม่ญิงสองคน
ฆ่ากัน ผู้ใดผู้ฆ่าผู้ใด
ผู้หญิงเป็นผู้ฆ่า ผู้ชายถือมีด
เด้ แม่ญิงสองคนน่ะฆ่าผู้ชาย
ผู้ชายได้ตาย
ผู้ชายได้ตายป่ะ แต่ธรรมดากะแม่ญิงกะ 4 เนาะ 460 ว่านี่เนาะ เอาพี่น้องลองเตียเด้อนะครับ แม่ญิงฆ่าผู้ชาย แต่ว่าเอาผมเป็นตัวเลขนี่แหละ หมอนบ่ยากเลยเนาะ มั่นใจได้วันแม่น 672 แม่นบ่ มั่นใจบ่
มั่นใจ
ตั๋วป่ะนี่
บ่ สาบานเลย ขอให้ฟ้าผ่า
เออ มื้อนี้ฝนตกเลยเว้ย <laughs> บ่ได้ตั๋วเนาะ
บ่
โอเค โอเค น้องข้าวปุ้นบ่ได้ตั๋วเด้อนะครับ งวดก่อนน้องข้าวปุ้นให้กับน้องบีมเด้อนะครับ เข้าเลขฮานอยสามตัวเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นให้ 721 มันออก 217 สามตัวนะครับ
ฮะ
แต่ว่าเป็นฮานอยเด้อนะครับ
172 บ่แม่น
เอามานี่มาลงให้ฮาน มันทันฮานอยเนาะ
แต่จำได้ว่า 172 บ่แม่น
172 มันออกคนละตัว มันออกอัน
172 ไอ้เจ็ด
มันออก รู้สึกว่าจะเป็น 127 172 นี่แหละ 127 นี่แหละ
เข้าใส่เหรอ
เข้าฮานอยสามตัวเลย เอา งวดนี้ก็บ่แน่ อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือจะเป็นฮานอยก็ได้ พี่น้องเห็นก็แล้วแต่พี่น้องมักเด้อนะครับ อาจจะไปซื้อเลขฮานอยมื้อนี้หรือมื้ออื่นก็ได้เนาะ เพราะว่าน้องเราเคยให้มาสั่นมันเคยเข้า เข้าตั้งแต่เข้าทีละสามตัวพุ่นนะครับ ก็บ่อยากให้พี่น้องพลาดเนาะ สำหรับความฝันของน้องข้าวปุ้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นไปกับตากับเพิ่นอีก
กับยายหมูน
สามคนไปเจดีย์
แม่น
แต่เป็นช่วงฟ้าครึ้ม
แม่น
ฟ้าครึ้มนี่น้องข้าวปุ้นเลยไปเห็นเลขตัวเลขอยู่ข้างเจดีย์
แม่น
672
แม่น
เป็นตัวสีใด
ตัวสีแดง
จางๆ บ่หรือแฮะหรือชัดเลย
จางๆ จักหน่อย
จางๆ จักหน่อยเนาะ ไปเลยหมางนกไปเด้อ มันคือขาดพักขยะแท้เนาะ บาดนี้ แต่ว่าเริ่มเห็นผู้ชายผู้หญิงฆ่ากัน
แม่น
มีหญิงสองคนถือดาบ ฟันผู้ชายผู้เดียว ตายบ่
ตาย
ตายเนาะนะครับ เอาก็ลองวิเคราะห์เอาตีเอาเด้อนะครับสำหรับความฝัน แต่ว่าเอาตัวเลขนี่ล่ะมาเลยว่ามันจะไง บ่ต้องไปตีหลายเนาะ ตีหลายมันยาก 672 ไปเลยตัวสีแดง หังบ่แดงแฮงบ่
แม่น
แดงจางๆ จำได้เลยตัวเลข
จำได้
เอาเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเด้อนะครับสำหรับน้องข้าวปุ้น เอานะ เรื่องน้องข้าวปุ้นไปเพื่อนบ้านดีเด้อนะครับ บ่แน่อาจจะไปรัฐบาลไทยหรือจะไปฝั่งลาว แต่ที่แน่ๆ เขาฮานอยสามตัวมาสองงวดแล้วนะครับ ฝันนำใดก็อย่าเข้าสามตัวนำนั้นเนาะ วันนี้ก็หาพี่น้องมักนะครับ อาจจะซื้อนะครับ ก็ได้เด้อนะครับ บางคนก็สิว่าเอาคือถ่ายน้องข้าวปุ้นดูแท้นะครับ ว่าถ่ายดูจังได้พี่น้องเขาจะสามตัว สามตัวก็เป็นสามตัวฮานอยเนาะ เที่ยวหนึ่งก็ไปออกรู้สึกว่าจะเป็นฮานอย VIP ล่าสุดนี่ไปออกฮานอยปกตินะครับ เพิ่นก็เด่นเลขฮานอยสามตัวเด้อนะครับ สำหรับน้องข้าวปุ้นผู้ใดมักก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานสำหรับน้องข้าวปุ้นเนาะ ฝัน อีหล่าฝันประมาณตีใด
ประมาณตี 3
ตี 3 เลยรู้เลยบ่
ตี 2 ฮอดตี 3 ไปนอนนาฝันเลย
ไปนอนนาเนาะ
แม่น แล้วตื่นมาเลย
อีหล่าขอเลขลาวให้รวยนะเป็นหยังมาลัง อันเจ้าที่ลูกหลานขอเลขลาวนะเสียเด้อ
อ่าฮะ
มันบ่ค่อยมีผู้เล่นฮานอยแหม เอาเลขลาวกับเลขไทยเอาสิ
โอเค
บอกคนว่าขอเลขลาว
อือฮึ
กับเลขไทยเอาสิ ฮานอยมันบ่ค่อยมีผู้ซื้อ เขาให้นับได้ก็ไปเข้าแต่ฮานอยนะครับ สามตัวสองเทื่อแล้วนะครับ ก็เอามาแบ่งปัน ก็ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นให้เพิ่นขอเลขลาวให้กับเลขไทยเนาะ ต้องบอกเพิ่นได้ดูล่ะเนาะ เพิ่นอาจสิมาบอกเป็นฮานอยเนาะ แก้มือกันไว้สำหรับน้องข้าวปุ้น งวดก่อนเพิ่นให้ปาดเข้าคักเข้าแน่พี่น้องเอ้ย น้องบีมก็ได้ น้องบีมได้ตัวใดงวดนั้น
ฮะ
น้องบีมได้ตัวใดงวดนั้น
งวดมาหัน
721 บ่ 712
เจ็ด เออ 721
721 น้องข้าวปุ้นได้ตัวใด
172
172 เนาะ แต่ว่าสิว่ามันออกหยังนี่แหละ แต่ว่าเป็นสามตัวนี่แหละนะครับ ให้ผู้ใดเบิ่งก็คงจะเห็นเนาะ สำหรับน้องข้าวปุ้น เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ หากอยากซื้อเพื่อนบ้านทางฮานอยก็ซื้อได้เด้อนะครับ หรือจะซื้อเลขลาวมาแลงก็ได้ หรือจะเป็นรัฐบาลไทยก็เป็นไปได้คือกันเนาะ มันก็บอกบ่ถืกเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นฝันแต่ต่องวด งวดก่อนเพิ่นฝันมันก็ไปออกฮานอยสามตัว เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ก่อนหน้านั้นอีกก็ไปเข้าฮานอย VIP สามตัวนะครับ แต่เพิ่นแปลกประหลาดอยู่มักไปฮานอยเนาะ แต่ว่าเข้านำได้เข้าทีละสามตัวด้วยนะครับ เอาก็ให้โชคให้หมานน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ กับน้องบีม น้องบีมกับสิเล่าคือกันนะครับ อันนี้น้องข้าวปุ้นเนาะ น้องข้าวปุ้นให้ 672 นะครับ ตัด 67 72 62 นะครับ สำหรับความฝันเพิ่น ฝันว่าได้ไปเจดีย์ ไปกับตากับยายนะครับ สามคนมืดจักหน่อย บาดไปเห็น เดี๋ยวไปถึงเจดีย์เห็นเป็นตัวเลขสีแดงนะครับ 672 แต่ว่าบ่ชัดแฮงเนาะ
แม่น
แต่ว่าเจดีย์มีผัวกับมีสองคน ผู้ชายผู้หนึ่ง แม่ญิงถือดาบฟันผู้ชายตายเห็นบ่
แม่น
นะครับ ก็ลองตีเบิ่งเด้อนะครับ อาจจะเป็น มีดาบเป็นหนึ่งเนาะ มีสองคนก็อาจจะเป็นสี่ก็ได้ ผู้ชายเป็นหก 621 640 เอาลองตีเอาพี่น้องเลยตีเนาะ บ่เลยบ่ตีดอก เอาเนี่ยละ เอาตัวเลขได้ชัดๆไปโลด ให้โชคให้หมานำน้องข้าวปุ้นเด้อ สวัสดีเอฟซีแนวล่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า